เอ ศุภชัยเปิดตลาด A fair อร่อยเกรด เอ อลังการงานสร้าง สามสิบ เมษายน ถึง หก พฤษภาคม ที่เซ็นทรัลเวสเกต แฮปปี้มีความสุขมาก ๆ สำหรับผู้จัดละคร ผู้จัดการดารา และนักทำอาหารขายอาหารคนเก่ง เอ ศุภชัย ศรีวิจิตร เพราะได้เปิดธุรกิจใหม่ เปิดตลาด A fair อร่อยเกรด เอ by เอ ศุภชัย ไปเรียบร้อยแล้วอย่างยิ่งใหญ่อลังการ ไปเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน ที่เซ็นทรัลเวสเกต ท่ามกลางเซเลบดารารับเชิญ มาร่วมแสดงความยินดีมากมาย นอกเหนือจากครัวบ้านเอ ก็ยังมีร้านอร่อยอีกมากมายกว่า ห้าสิบ ร้าน ร้านอร่อยมากๆบรรยายไม่หมด อยากให้มาซื้อมาชิมกัน ที่สำคัญมีกิจกรรมสนุกๆเกือบทุกวัน อย่างวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ก็มีการประกวดหนูน้อยหมูเด้ง เต้นประกวดชิงทุนการศึกษา มีทิสาวาริทิสา และรัศมีแขมาร่วมเป็นกรรมการด้วย แล้วแต่ละวันพี่เอก็จะมีโชว์พิเศษน่ารักน่ารักมาให้ชมกันด้วย ชิมช็อปโชว์ โดยเฉพาะวันที่ หก พฤษภาคม ก็จะโชว์คู่กับนักร้องก้านตองทุ่งเงิน สนุกมากพลาดไม่ได้เลยค่ะ ใครที่เป็นสายกินสายติ่งศิลปิน รับรองไม่ผิดหวัง มาเปิดตลาดใหม่ A fair อร่อยเกรด เอ กับพี่เอ ศุภชัย เจอกันวันที่ สามสิบ เมษายน ถึง หก พฤษภาคมนี้ ที่ชั้น หนึ่ง เซ็นทรัลเวสเกต มีกิจกรรมสนุกๆ และอาหารอร่อยทุกวันค่ะ
จริงๆที่ไปที่มาคือตั้งแต่พี่เอทำอาหารขายอะค่ะ แล้วก็ได้มีโอกาสได้รู้จักหลายๆ คนที่ขายของด้วย แล้วก็ได้รู้จักวงการอาหาร แล้วก็เราเป็นคนชอบกิน เราเป็นคนชอบชิมอะค่ะ แล้วก็เจออาหารอร่อย เราก็อยากเอามาให้ทุกคนได้เจอไอเดียก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาว่าน่าจะจัดเป็นงานแฟร์ขึ้นไอเดียค่ะ ก็เลยเกิดงาน A Fair ขึ้นมา แล้วคือข้อดีคือ หนึ่ง เราได้ไปเจอคนที่บางครั้งเป็นชาวบ้านที่อยู่ต่างจังหวัดไอเดียค่ะ ที่เขาไม่มีโอกาสได้มาเปิดร้านในกรุงเทพไอเดียเราก็ได้ไปเอาร้านนั้นนะคะมาเปิดให้อยู่ใน A Fair ทำให้ผู้ซื้ออะค่ะ ที่เป็นคนที่เดินอยู่ในกรุงเทพได้เจอกับร้านค้าที่ไม่มีโอกาสได้เจอกันเลยทำให้พี่เอก็รู้สึกว่าเรามีประโยชน์ให้กับหลาย ๆ คน แล้วเวลามีงาน A Fair ขึ้นมา เราก็มีโอกาสได้ให้น้องๆศิลปินเนี่ยเดียค่ะ มามาทำงานเนี่ยเดียค่ะ บางคนมีธุรกิจที่เป็นอาหาร เขาก็ได้เอามาขาย บางคนก็ได้มาร้องเพลง ให้เขาได้มีงานให้ช่างหน้าช่างผม ได้มีอีเวนต์เนี่ยเดียค่ะ เพราะว่าตอนนี้วงการบันเทิงเงียบมากไอเดียค่ะ ก็เลยสร้างอีเวนต์ขึ้นมา เพื่อให้มันแบบว่ามีอะไรให้ทุกคนได้ได้มาสนุกสนานได้ไอเดียค่ะ นี่คือที่มาที่ไปของของ A Fair จริง ๆ เลยจากความรู้สึก ก็คืออยากให้ทุกคนมีงานทำด้วย แล้วก็อยากให้ผู้ซื้อในกรุงเทพได้เจอกับผู้ขายที่เขาไม่มีโอกาสได้เจอ อย่างเช่นผู้ขายคนนี้เป็นร้านจากสุราษฎร์เป็นร้านจากนคร หรือเป็นร้านจากเชียงใหม่ หรือร้านจากภาคอีสาน ทุกคนเลยได้มาเจอกันในงาน A Fair หมด และบางคนนะคะเป็นเหมือนกับว่ารับผลิตรับ โอ อี เอ็ม เนี่ยค่ะ ก็มาอยู่ในงาน A Fair สำหรับใครที่อยากสร้างแบรนด์เองหรืออะไรเอง ก็สามารถมาติดต่อ โอ อี เอ็ม ที่นี่ได้บางจุดเอเดียค่ะ นี่แหละค่ะคือ ความหวังและก็ความจุดประสงค์ของจัดงาน A fair ขึ้นมาจริงๆค่ะค่ะ
การคัดเลือกร้านค้ายังไงบ้างอะ
ก็คือร้านอันดับหนึ่งก็คือต้องเป็นร้านที่เรากินแล้วอร่อยจริงๆ แล้วก็เป็นร้านที่ทุกคนอย่างเช่นข้าวซอยนินมานแบบนี้ค่ะ ทุกคนจะไปกินข้าวซอยนินมานก็ต้องไปถึงนินมานที่เชียงใหม่ แต่วันนี้ไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่แล้ว ก็มาที่นี่อย่างเนี้ยค่ะ อย่างเช่นร้านที่โรลี่พีนเนี่ยเนี้ยค่ะ เป็นร้านที่อยู่ในกระแส ซึ่งคนก็สั่งยาก พี่เอก็เอามาที่นี่หมดเลย พี่เอจะหาร้านที่ทุกคนแบบว่าสั่งยากหรือว่าเอออยากกินมาไว้ที่นี่ นี่คือขั้นตอนการคัดเลือกอย่างเนี้ยค่ะ
พอพอด้วยเป็น A fair หลายคนกังวลว่าราคาเป็นยังไงบ้างครับพี่เอเข้าถึงได้ไหม
ไม่ต้องห่วงค่ะ ราคามีหลากหลายอย่างเนี้ยค่ะ พี่เอ ขอบพระคุณสำหรับคำถามนะคะ คือราคามีหลากหลาย จากราคาอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวกระเทยของพี่แม่นะคะ ก็ขายถ้วยละยี่สิบเก้าบาท สี่ สี่ถ้วยร้อยอย่างเนี้ยค่ะ มีราคาที่แบบว่าเออราคาที่เห็นแล้วว้าวเลยกันเอง แล้วก็ของพี่เออะค่ะ พี่เอก็เอามาแบ่งชุดขายอย่างเนี้ยค่ะ เพื่อจะให้ทุกคนได้ซื้อในราคาที่ตัวเองแตะต้องได้อย่างเนี้ยค่ะ ในวันนี้เป็นข้อพิเศษขึ้นมาอย่างเนี้ยค่ะ
พี่เอคิดไงบ้างคะที่แบบว่าคนอยู่ต่างจังหวัดมากินของพี่เอโดยเฉพาะอะไรเลยอย่างเงี้ยเป็น เอฟ ซี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกว่าดีใจมาก รู้สึกว่าดีใจมาก เหมือนกับว่า เหมือนกับเห็นถึงความรู้สึกที่เรา เราเหมือนเมื่อก่อนเราเป็น เราเป็น เอฟ ซี ของศิลปินน่ะ แล้วเวลาศิลปินไปที่ไหนอะค่ะ เราก็ตามไป แต่วันนี้อะค่ะ เราทำร้านอาหาร แล้วเวลาเราออกบูธหรือว่าออกเองานแฟร์ที่ไหน ก็มีคนตามมา มันก็ความรู้สึกเดียวกันเลยค่ะ เหมือนปลื้มจิตอย่างเนี้ยค่ะ นะคะ
พี่เอย้อนกลับไปพอเราจะจัดเป็น A fair อย่างเงี้ยนักแสดงที่เขามาร่วมสนใจเขามี feedback กลับมายังไงบ้างครับผม
ค่ะ น้องๆนะคะ happy ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะ คนที่มาวันนี้ก็คือเหมือนเราดูแลกันมา เราดูแลเขาไป เขาดูแลเรากลับ วันนี้เวลาวันของเราเขามาดูแลเรา เราก็จำไอ้เนี้ย เราก็รู้สึกว่ามีความสุขมาก เหมือนกับเราไม่ เราไม่มีงานที่เจอน้องๆในสังกัด หรือว่าน้องๆที่เป็นเพื่อนกันในวงการนานแล้ว แต่เวลามีงาน A fair มันตื่นเต้นเมื่อคืนนอนไม่หลับเลย วันนี้ได้เจอมิกทองระยะ ได้เจออแมนด้า ได้เจอตั๊กแตน ได้เจอพี่จีน ได้เจอเด่นคุณ ได้เจอเยอะไปหมดเลยอ่ะ เพราะว่าทุกวันนี้มันไม่มี activity ละครหรือว่าคอนเสิร์ตอะไรเหมือนเมื่อก่อนที่เราได้เจอตามเมืองทองหรือตามงานต่างๆ เวลามาวันนี้ได้เจอน้องๆนักข่าว พี่ๆนักข่าว ก็รู้สึกมีความสุข บอกพี่บุ้งว่าเชิญมาให้หมดนะ อันไหนที่แจกได้ก็จะแจก อันไหนที่ให้ได้ก็จะให้ อันไหนที่จ่ายตังก็ต้องจ่ายอย่างเนี้ยค่ะ
อย่าง
นะคะ ไอ้เนี้ยค่ะจริงๆค่ะ
อย่างอย่างเมื่อกี้อย่างเมื่อกี้พี่เอบอกว่ามันผ่านมาครึ่งปีมันยังเงียบกว่าเงียบกว่าปีที่แล้วเหรอครับวงการบันเทิงอ่ะ
สำหรับพี่เออะเงียบมากเลยอะค่ะ พี่เออะไม่รู้จะเจอน้องๆในสังกัดด้วยวิธีไหน เพราะว่าช่วงนี้มันไม่มีละครไม่มีอะไรเลยอย่างเนี้ยค่ะ ก็นอกจากจัดงานแฟร์ให้พี่ๆนักข่าวได้มาเจอ ก็เลยบอกน้องๆในสังกัดว่าอย่าเพิ่งกลับบ้านนะ เดี๋ยวเวลาคุยกับพี่เอเสร็จ เดี๋ยวพี่ๆนักข่าวอยากคุยกับพวกน้องนะ เพราะว่าเขาไม่ได้เจอกันบ่อยอย่างเนี้ยค่ะ ก็ให้เขารออย่างเนี้ยค่ะ
ใน part ของพี่เอก่อนหน้านี้เราเป็นเจ้าแม่ของวงการเราขายงานนะวันนี้มันขายงานยากกว่าเดิมไหมครับในงานวงการบันเทิงอ่ะ
ค่ะ จริงๆสำหรับงานตัวเองอ่ะไม่ยาก แต่ แต่อันนี้คือพี่เออ่ะมีงานเพราะพี่เอเป็นแม่ค้า คือพี่เอขายของไง พี่เอไม่ได้เล่นละครไอ้เนี้ยแต่สำหรับคนที่เขาทำอาชีพเล่น
อ่า
นักแสดงอ่ะ
ละครอย่างเดียว นักแสดงอย่างเดียวอ่ะ มันก็ตอนนี้มันน้อยลงไอ้เนี้ย เราก็ต้องพยายามหาคอนเทนต์อื่น เพื่อให้มันมีแบบว่าให้เราได้เจอกัน ให้เราได้ได้มีวิธีการแบบว่ามีการเงินเกิดขึ้นนะค่ะ พูดตรงๆให้มีให้มีให้มีธุรกิจเกิดขึ้นคือสตาร์ทอัพอะไรค่ะ พูดง่ายๆ คือเราสตาร์ทอัพในการปั้นเด็กมาแล้ว ตอนนี้เราก็ต้องคิดเยอะขึ้นว่าเราสตาร์ทอัพอะไรที่ทำให้ให้ทุกคนอยู่ได้ แล้วก็มีความสุขแล้วเห็นหน้าเห็นตากันกันไปเรื่อยๆอย่างเนี้ยพี่เอรู้สึกว่าตอนยุคที่ทีวีถ่ายวิดีโออ่ะมันสนุกกว่านี้อีกอะค่ะ แต่ทำไมเวลามาเป็นตอนนี้อะทำไมมันซบเซาลง เมื่อก่อนตอนวิดีโอที่เราดูภาพไม่ต้องชัด
อ่า
แต่ทำไมธุรกิจมันดูแบบว่า
ขับเคลื่อนไปได
ขับเคลื่อนไป้ได้ แต่ตอนนี้มันทำไมถึงถึงมันไม่เหมือนเดิม ก็เลยต้องหาช่องทางอื่นด้วยอย่างเนี้ยค่ะ เดี๋ยวพูดไปน้ำตาจะไหลอีก
โอ้ย
เรียกเรียกว่าก็คือหมายถึงว่าน้องๆบางคนก็คือมีเข้ามาปรึกษาพี่เอถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนี้
<laughs> คือเขาอะไม่ต้องปรึกษาหรอกพี่เอมองตาพี่เอก็ก็ดูกันอยู่อะค่ะมองตาก็รู้ใจอะว่าเราต้องทำอะไรอยู่ตอนนี้ไอ้เนี้ยแล้วเราต้องทำอะไรบ้างให้กับคนที่เขารักเราและเรารักเขาไอ้เนี้ยค่ะ
ก็รู้ว่าสภาพ
แค่นี้เลย
แป๊บนึงค่ะยัง
นะคะ
เรียกเรียกว่าวิธีนี้ก็คือเป็นแบบวิธีหนีตายของของยุคของ
อยู่พะโล้อยู่เลยค่ะ รีบจัง
คือพี่เออะ
วงการยุคนี้ไหมคะ
พี่เออะใช้คำว่าพี่เอชอบสตาร์ทอัพมากกว่า
พะโล้ยังไม่เสร็จ
แล้วการสตาร์ทอัพ A fair ขึ้นมา มันก็ทำให้หลาย ๆ คนที่อยู่ในในการดูแลของเราอ่ะ มีงานขึ้นมีอะไรขึ้นอย่างเนี้ยค่ะ
อืม อืม พี่เอคิดว่าจากพะโล้วันนั้นหม้อเดียวมันเปลี่ยนชีวิตเราจนมาเป็นแบบว่าผู้นำทางด้านนี้เลยไหมครับ
นะ จริงๆ เปลี่ยนในวงการอาหารดีกว่า คือเราอ่ะก็ก็ก็อยู่ในวงการบันเทิงอยู่แล้ว แต่พะโล้หม้อนั้นนะคะมันทำให้วงการอาหารนะคะทั้งไลน์แมนหรือทุกๆคนนะคะมองพี่เอมากขึ้นเนี่ยได้ยินเสียงพี่เอดังขึ้น จากเมื่อก่อนพี่เอพูดอาหารน่ะคนอาจจะฟังแค่ครึ่งเสียง แต่ถ้าพูดดาราคนอาจจะฟังร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ตอนนี้เหมือนเวลาพูดเรื่องอาหาร
อ่า
คนก็ ฟังมากขึ้นอย่างเนี้ยค่ะ แล้วพี่เอก็ได้ช่วยเหลือชุมชนมากขึ้น อย่างเช่นเอามะยมชิดมาขายอย่างเนี้ยค่ะโปรเจกต์มะยมชิดเราขายได้เป็นเจ็ดหลักเลยอะค่ะ
อ่า
ซึ่งเป็นมหาศาลมากสำหรับการขายมะยมชิดเอเดียค่ะ ซึ่งการที่ขายได้เยอะก็เพราะว่าเราเอาชาวบ้านนะคะมา X กันกับโรลี่พินแล้วทำให้คนที่มีกำลังซื้อที่อยู่ในกรุงเทพอะค่ะ
อ่า
ซื้อ product ตัวนี้อย่างเช่นช็อกโกเจม ก็เลยตอนนี้ก็เลยช่วยเหลือชุมชนอีกก็เลยออกเป็นมะม่วงช็อกโกเจมขึ้นมาอีกไอเดียค่ะ เพราะว่ามันได้ช่วยเหลือชุมชนชาวบ้านที่เป็นชาวสวนด้วย แล้วเพิ่มมูลค่าด้วย ซึ่งพี่เอว่าปัญหาตอนนี้ที่เกิดขึ้นคือเกษตรกรก็มาทำแบบนี้ไม่เป็น แล้วคนที่ทำแบบนี้เป็นก็ปลูกพืชไม่เป็นเราก็เป็นตัวกลางให้สองคนนี้มาเจอกันได้
อ่า
ทุกคนก็มาเจอกันในงาน A fair ได้ไอเดียค่ะ
อย่างนี้เรียกพี่เอว่าเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการอาหารได้ไหมครับ
อ่า
เอออย่าเลยค่ะ คนสวยเยอะวงการนี้ไอเดีย
แต่เราก็สวยอยู่
ขอว่าเป็น
พี่เอก็สวยอยู่นะ
ค่ะ ก็ก็ก็ให้ให้เรียกพี่เอว่าเป็นคนสวยคนหนึ่งในวงการอาหารก็ได้ค่ะ ทุกคนจะได้เป็นเจ้าหญิงหลาย ๆ คนไอเดียค่ะอะไรเดีย
พี่เอครับเห็นพี่เอเคยสัมภาษณ์ว่าวันวันหนึ่งตอนที่พะโล้พีคๆเราขายได้วันละสองล้านห้า
ค่ะตอนนั้นนะคะ แต่คือเออขายได้เยอะจริง แต่ก็เหลือไม่เยอะเพราะว่าพี่เอต้นทุนสูงเพราะพี่เอใส่หมูก็หมูแบบว่าแบบดีมากแพงมากไข่ก็ใหญ่มากแล้วก็เครื่องเทศเต็มมากไอเดียถึงขายดียังไงอะค่ะ ไม่ไม่เหลือเยอะหรอกค่ะ ถามแม่ค้าดูได้เวเวลาการทำกับข้าวโดยการชิมอ่ะไม่ได้ตวงอะค่ะ มันจะไม่ค่อยเหลืออะไร เพราะว่าความความอร่อยมันอยู่ที่ลิ้นปากเราไอ้เดียค่ะ เราใส่จนอร่อยอะค่ะ ใส่ไปเรื่อยๆไอ้เดียค่ะ
อ่ะ จริงๆพี่เอดราม่าพี่เองงกับดราม่าที่เกิดขึ้นไหมเพราะเขาเห็นป้ายราคาว่าราคามันสูงมันจะเหมาะกับเศรษฐกิจประเทศไทยแต่ว่าก็มีคนมาย้อนแย้งว่ามันก็ใครสะดวกก็สะดวกตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่เอว่ามันสมราคามากกว่าค่ะ เหมือนของพี่เออะค่ะพะโล้พี่เออะคือพี่เอคำนวณแล้วอะค่ะพี่เอเหลือไม่เยอะเลยเหลือไม่ได้แบบว่าคุ้มกับการทำเท่าไหร่เลยแต่แต่แบบว่าคนกินอะค่ะรู้สึกกินแล้วกินอีกทุกวันนี้พะโล้ก็เลยเป็นจุดสตาร์ทอัพของครัวบ้านเอไอเดียค่ะพี่เอก็เลยเอาพะโล้เป็นจุดนำทางไอเดียก็เหมือนที่เราปั้นนักแสดงคนหนึ่งเออวันหนึ่งมีซุปตาร์แล้วต่อไปเราปั้นตัวอื่นมันก็เหมือนกับให้คู่กับซุปตาร์มันก็ไม่ยากไอเดียค่ะนะคะ
อ่า แสดงว่าด้วยราคาสี่ร้อยกว่าบาทหรือห้าร้อยหกร้อยเนี่ยมันก็มีคนซื้อทุกครั้งที่ทำมา
ถ้าคนคนเขาพิจารณานะคะพี่ตีขาเขาจะดูว่าความเหมาะสมเป็นยังไงไอ้เดียค่ะเห็นไหมคะทุกอย่างมันเหมาะสมแบบว่าคุณภาพกับราคาและปริมาณมันเหมาะสมทุกคนก็เลยอุดหนุนกันจนถึงทุกวันนี้ไอ้เดียค่ะพี่ตีขา
เห็นบอกว่าเราจะทำเป็นอาณาจักรเลยจากนี้ไป
ค่ะ ตอนนี้อะค่ะก็ทำมีอาณาจักรครัวบ้านเอแล้วแล้วก็เดี๋ยวอาณาจักรเอแฟร์ค่ะจะทำทุกที่ในประเทศนี้เดี๋ยวจะไปต่างจังหวัดด้วยค่ะเดี๋ยวจะมาที่เวสเกตแล้วก็จะไปเดอะมอลล์บางกะปิไปแฟชั่นไอแลนด์ไปเทอร์มินอลพัทยาคือจะไปทุกที่อะค่ะไปทุกที่เลยเพื่อที่จะได้ตามหาคนแต่ละจุดแต่ละแหล่งเขาจะได้เอาสินค้าที่เป็นสินค้าท้องถิ่นท้องที่มาอยู่ในเอแฟร์ด้วยแล้วทุกคนก็สามารถไปจับจ่ายใช้สอยได้อย่างมีความสุขแล้วก็มี
อ่า อืม
entertain ด้วยมีศิลปินด้วยเดี๋ยวพี่เอลน้องก้านตองมาวันที่หกมาแรปคู่กับพี่เอเออเพราะว่าทุกคนเรียกร้องมากเสียงแรปพี่เออะทุกคน
ค่ะ
เราเรียกร้องหรือคนอื่นเรียกร้องพี่เอ
บอกว่า เราเรียกร้อง
อย่างละอย่างล่าสุดเนี้ยคอนเทนต์พี่เออะไรอย่างเงี้ยในแอปพลิเคชันครีเอทีฟมากๆกินอะไรก็กรอบไปหมดเลยค่ะพี่เอค่ะ
คือ แม่ ค่ะ ค่ะ อ๋อคือแบบพี่เอเบื่อเสียงฉับๆแล้ว
ใช่ค่ะ
พี่เอก็เลยเอาเสียงเอฟเฟกต์กรอบๆมาใส่บ้างเพราะเวลากินฉับๆแล้วเดี๋ยวคนบอกว่าไม่สุภาพแต่เวลากินกรอบแล้วคนบอกว่าเอ้ยทำไมมันกรอบเหมือนเคี้ยวกระเบื้องเลยเคี้ยวมะยมชิดแต่จริงๆมันเป็นลูกเล่นให้ทุกคนยิ้มไปด้วยนะคะเวลาดูคอนเทนต์พี่เออย่าคิดมากนะคะ
อ่า อร่อย ค่ะ
ให้หัวเราะไปอย่างเดียวแล้วคิดว่าคนเล่นคอนเทนต์บ้าๆบอๆพอค่ะไม่ต้องครีซีเรียสเอเดียค่ะนะคะแล้วเราสนุกไปด้วยกันบางคนก็คอมเมนต์มาแรงๆพี่เอก็พยายามอ่านแล้วก็นั่งทำใจ
มีร้องไห้ไหมคะพี่เอ
เออเออถ้าไม่ด่าพ่อล้อแม่ก็จะไม่ค่อยร้องไห้ไอ้เดียค่ะเพราะว่าเขาก็แซวกันแบบเพราะรักอะค่ะเขาก็เม้นหนึ่งเม้นสองไอ้เดียค่ะก็น่ารักดีเหมือนอย่างเช่นพี่
ค่ะ
lip sync เพลงเพลงไม่ใช่ lip sync สิพี่แรปเพลงน้องก้านตองเขาบอกว่าถึงขั้นแบบว่าเออฟังเสร็จต้องเออเหมือนยกมือสาธุบางคนนึกว่าเป็นเสียงสวดแต่จริงๆเป็นเสียงที่พี่เอตั้งใจอะค่ะคือพี่เอก็ไม่รู้ว่าการแรปอะมันต้องมีสูงต่ำพี่เอนึกว่าเป็นเหมือนการท่องอาขยานก็คือได้เลยอย่างเดียวค่ะนั่นแหละก็เลยเลยเลยให้ดูแล้วยิ้มยิ้มไปนะคะนะคะ
ร้องสดเลยแรปเลย ตั้งใจมากๆค่ะ
ฝาก A fair ของพี่เอด้วยนะคะ ช่วยเหลือทุกคนนะคะ ดูแลทั้งศิลปิน ดูแลทั้งร้านค้านะคะ แล้วเดินในงานนี้สนุกมากเลยนะคะ เดินไปด้วยกินไปด้วยอร่อยไปด้วย แล้วดีไม่ดีนะคะ มีใครหน้าตาดีมาเดินเข้าตาแมวมองนะคะ โมเดลลิ่งมากันเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็มีการประกวดด้วยพรุ่งนี้ประกวดหนูน้อย A fair
ค่ะ
วันหนึ่งหนูน้อย A fair อาจจะไปอยู่บนเวทีว่าขอบคุณงาน A fair นะคะที่ทำให้หนูเข้าวงการจากวันนั้นจนถึงวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะ อะไรประมาณนี้นะคะ ฝากด้วยนะคะขอบ